ประเด็นท้าทาย การใช้ภาษาไทยช่วยในการร้องเพลงสากล ครับสำหรับประเด็นท้าทายในวันนี้นะครับ เป็นการฝึกสอนนักเรียนในการร้องเพลงสากลนะครับ ซึ่งปัญหาของนักเรียนนี้ก็คือนักเรียนไม่สามารถที่จะร้องเพลงสากลได้ เนื่องจากนักเรียนไม่สามารถอ่านภาษาอังกฤษออกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ศัพท์เนาะฉะนั้นในความจำเป็นในการร้องเพลงสากลนั้นจะต้องอ่านศัพท์ภาษาอังกฤษออกใช่ไหมครับ คราวนี้และนี่ก็คือนักเรียนของเรานะครับที่ใช้ในการฝึกฝนร้องเพลงต่างๆนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะให้นักเรียนเน้นไปทางเพลงสากลนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นท้าทายของเราในครั้งนี้นะครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักนักเรียนก่อนนักเรียนชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจศักดิ์ศรีวัฒนา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ
สภาพปัญหาของนักเรียน หนึ่ง นักเรียนไม่สามารถอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ สอง จังหวะและทำนองของเพลงนักเรียนยังทำไม่ได้ไม่ดีพอ สาม วิธีท่าทาง เทคนิคการร้องเพลงของนักเรียนยังทำไม่ดี
เดิมทีเนี่ยน้องเพลงนโมร้องเพลงสากลได้หรือเปล่าครับลูก
ร้องไม่ได้ครับ
อ่าร้องไม่ได้เอ่อน่าจะเป็นเพราะจากอะไรลูกทราบศัพท์รู้เอ่ออ่านภาษาอังกฤษออกไหม
เอ่อ ออกนิดหน่อยครับแต่แต่
ออกนิดหน่อยนะครับอ่าแต่ว่าถ้าจะให้ร้องทั้งเพลงเลยโดยโดยที่อ่านภาษาอังกฤษนั้นน่าจะยากใช่ไหมอ่านั้นคุณครูโน้ตก็เลยหาวิธีที่จะทำให้ง่ายที่สุดนะครับ
ยากครับ
แล้วก็รวดเร็วที่สุดก็คือการใช้ภาษาไทยนะครับ ที่มันมีส่วนร่วมในการร้องฝึกร้องเพลงสากลในครั้งนี้นะครับครับ แล้วนี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นแบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกน้องนโมนะครับนะเกี่ยวกับการฝึกร้องเพลงสากลนะครับ ภายในนี้ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเพลงนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แล้วคราวนี้เราจะเป็นการใช้ภาษาไทยมาเป็นตัวช่วยในการฝึกเพลงสากลอ่าอย่างเช่นบทเพลงที่นำมาเป็นประเด็นท้าทายในครั้งนี้ก็คือ My Heart Will Go On นะครับเอ่อเกี่ยวกับเพลง Titanic นั่นเองนะครับ อย่างเช่นประโยคที่หนึ่งเนี่ย Every night in my dreams นะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยมาเป็นตัวช่วยนะครับอ่าอย่างเช่นอ่านะครับเริ่มเลยนะครับนโม Every night
Every night
in my dreams
in my dreams.
อ่านะครับอย่างเช่นนี้ก็คือประโยคตัวอย่างนะที่น้องนั้นสามารถเรียนรู้ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ตัวอย่างการฝึกฝน
You're here. There's nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay forever This way, you are safe in my heart, and my heart will go on and on.
อ่าครับหลังจากที่ได้ฝึกฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอ่อน้องนโมคิดว่า แบบฝึกนี้มีผลดีอย่างไรบ้างครับ
ผลดีของมันนะครับก็คือทำให้เข้าใจง่ายฝึกซ้อมง่ายแล้วก็ทำให้ร้องได้
ผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวังเชิงคุณภาพ นักเรียนมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังระดับดีเยี่ยม ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเชิงปริมาณ นักเรียนมีผลการเรียนรู้ที่คาดหวังร้อยละ แปดสิบ ขึ้นไป และผลสัมฤทธิ์ของการฝึกฝน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับอำเภอวังน้อย รายการการแข่งขันขับร้องเพลงสากลชาย ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน